วันนี้พี่องุ่นพาไปดู Payment Account นะคะเรื่องการเงินบน Etsy นะคะไปตรง Payment Account เลยค่ะทุกคน พอเข้าไปในหน้านี้นะคะ ทุกคนก็จะเข้าไปดูเรื่องการเงินของเราได้เลยค่ะ อย่างเช่นยอดขายที่ได้หรือว่าสิ่งที่เราต้องจ่ายรายจ่ายที่เราต้องจ่าย ข้างบนสุดจะเป็น amount due for August นะคะซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดใครเพิ่งเปิดร้านเนี่ย มันต้องมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่าย Etsy เราก็ต้องไปกดจ่ายนะ แต่ถ้าเกิดอย่างพี่องุ่นอะขายของแล้วมียอดขาย cover ตรงนี้ก็ไม่ต้องจ่าย แล้วก็จะมีตรง available for deposit นะคะทุกคน แล้วก็ด้านล่าง current balance ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ ตรง current balance น่ะกับ available for deposit น่ะของพี่องุ่นน่ะก็จะยอดเท่ากัน เดี๋ยวพาไปดูความหมายแต่ละจุดนะคะทุกคน available for deposit เนี่ยก็คือ เป็นเงินที่ Etsy พร้อมจะฝากเข้า Payoneer ให้เรานะ ซึ่งเขาจะรวบรวมยอดแล้วก็โอนเงินให้เราอ่ะอาทิตย์ละ1ครั้งทุกคน ทุกคืนวันจันทร์เขาก็จะโอนให้เรา เขาจะตัดยอดประมาณจันทร์เที่ยงวันนะคะบ้านเราหรือว่าเป็นเที่ยงคืนบ้านเขา เขาก็จะตัดยอดละ ถ้ายอดมาหลังจากเนี้ยก็จะไม่ถูกโอนมาอยู่ตรง available for deposit นะคะทุกคน ยอดก็จะยังอยู่ตรง current balance อยู่นะคะ เงินจะถูกยอดขายที่ขายได้จะอยู่ตรง current balance ก่อนนะทุกคน อ่ะ ต่อไปเนาะ ตรง current balance เนี่ย เวลาขายได้ที่บอกยอดเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ดังนั้นไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเกิดยอดตรง current balance เนี่ยมันสูงกว่า available for deposit เพราะว่าบางทีขายได้ Etsy จะยังไม่โอนมาตรง available for deposit อะค่ะทุกคนเขาจะเก็บไว้ตรงนี้ก่อน เพื่อตัดยอดเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ Your current net profit นะคะทุกคนก็คือ อันนี้เขาจะแจ้งว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่จากการที่เราขายของได้ อย่างเช่นตัวเนี้ยมันจะมี 3 ส่วนด้วยกันนะทุกคนก็มีคือส่วนของ sale fee marketing นะทุกคน ก็ถ้าพี่องุ่นขายได้ 2 เซลล์ใช่ปะอ่ะ2เซลล์มัน 545.21 แล้วเขาก็เก็บภาษีจากลูกค้า 43.01 แต่ในความเป็นจริงแล้วอะเราได้แค่ 502.20 เหรียญนะ เพราะว่าไอ้ตรงภาษีที่เขาเก็บจากลูกค้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้เรานะเขาก็เก็บไป เก็บไปนะ Etsy ก็เก็บไปเนาะไม่เกี่ยวกับเราค่ะ ดังนั้นยอดตรง 502หักนู่นหักนี่แล้วเราก็จะเหลือประมาณ 400 กว่าเหรียญทุกคน ของพี่องุ่นก็จะได้ประมาณ 430.38 เหรียญนะคะ ในส่วนของ fee หรือค่าธรรมเนียมที่ Etsy เก็บนะคะทุกคนสามารถดูได้เลยเขามีอะไรบ้างนะคะ มี listing fee transaction fee processing fee VAT and seller fee แล้วก็ share and save refund นะคะทุกคน วิธีง่ายๆนะว่าความหมายมันคืออะไรนะคะทุกคน ให้ทุกคนอะไปกดอ่ะตรงวงกลมแล้วก็เครื่องหมาย question mark มันก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ listing fee ก็คือเก็บค่าวางสินค้าที่รายการละ 0.2 เหรียญค่ะ transaction fee ก็คือค่า Etsy ที่เก็บเปอร์เซ็นต์การขายของเรา 6.5%นะ ส่วน processing fee ก็เกี่ยวกับ Etsy payment นะคะ เรื่องการเงินอ่ะเขาจะเก็บ 6%บวก 0.3 เหรียญ ส่วน VAT and seller fee ก็จะขึ้นอยู่กับประเทศนั้นๆ เป็นภาษีจากค่าธรรมเนียมนะทุกคนก็จะส่งให้กับก็คือเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นแหละ แล้วก็หักส่งให้กับหน่วยงานรัฐบาล อย่างของเราก็หักส่งของไทยนะคะสำหรับ Share and Save Refund นะคะ Etsy ก็อยากให้เราช่วยเขาขายด้วย ก็เอาลิงก์เอาร้านค้าลิงก์รายการสินค้าไปแปะตาม IG Facebook Pinterest หรือใน TikTok นะคะ แปะลิงก์เสร็จก็ถ้ามันโยงมาที่ Etsy ขายได้นะคะ เราก็จะได้ 4%นะ ปกติอ่ะมันจะโดนหัก 6.5 ใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะให้เรา 4%ก็เท่ากับจ่ายแค่ 2.5 สำหรับ Marketing นะคะ ก็คือเขาก็จะแจกแจงนะคะว่าเราอ่ะยิงใช้ Etsy Ad ไหม หรือว่าโดน Offsite Ad ไหม อย่าง Offsite Ad เป็น ad ที่ยิงออกนอกแพลตฟอร์มนะคะ ถ้าเกิดใครมียอดขายเกินหมื่นเหรียญหรือว่า 330,000ต่อปีก็ปิดไม่ได้นะ ก็จะโดน 12%แต่มือใหม่ปิดได้นะคะ โดน 15%ค่ะทุกคน อันนี้เขาก็จะแจกแจงบางทีก็โดนนะคะ Offsite Ad บางทีก็ไม่โดนค่ะทุกคน ก็แล้วแต่เราเลยค่ะว่าเราจะปิดหรือไม่ปิดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการเงินบน Etsy นะคะ หรือว่า Payment Account นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆที่ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามพี่องุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ